โอเควันละ ไป ใช่ไหมหูฟังอัด เสียงลมมันจะเยอะหน่อยจากปากกูเนี่ย ตามดูอยู่ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเช็คก่อน หาไว้ตาดูอยู่ เดี๋ยวกู
ไม่ได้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 ยังไงก็ไม่ได้
เพชร 8,860ที่กู
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เก็บไว้มาอย่างยาวนานอาโลแรกไปก่อนเลย
สี่ดาวมาสี่ดาวสี่ดาวมา
ไหนไหนไหน
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห โอ้ทุกคน มาก็ นะ
ของดีของดี
เปิดมาก็ สีฟ้าคามเลย กินไว้ <laughs> กินไว้
อืม
โอ้ดูสีม่วง
สีฟ้ามามึง
แปลกเฮ้ย ไม่ได้ฮาบิงเกอร์ด้วย
อื
ม่วงม่วงโอ้ฟักชิต
มฟ้าฟ้าฟ้า <laughs> ฟ้าแน่นอน
ไอ้มันครบ10 ยังวะมันจะได้นั้นไง ตัวไม่ใช่ตัวละครเลยตัวตีดาวเป็นการันตี
ฟ้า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 
ม่วงม่วงม่วงโอ้ชิต
บอกแล้วฟ้าไม่เชื่อกัน
โอ้ยมันพวกมึงเกิน
บอกแล้วไม่เชื่อกันเนี่ย
แต่กูยังมีกำลังเสริมไง
ยังไงยังไงยังไงฟ้ายังไงฟ้า
ไอ้ทำไมมัน โอ้โหเจ็บปวดใจ
ฟ้าแน่นอน ฟ้าแน่นอน
กูเป็นการันตี ไอ้ทำไมมัน
สมสิบไปเลยสมสิบไปเลย
ไม่มันเผื่อมันตัวละครไงนี่
ม่วงมาแล้วม่วงมาแล้ว
ติงชิวติงชิวติงชิว yes นี่ตัวนี้ต้องตัวนี้ ปานวาลีหรือเปล่าที่20
อืม
นี่ หามานานมาก
ตัวนี้
เอามาประดับ
มันตัวนี้มันเคยคุ้นๆนะเหมือนกูเคยมี
เอามาประดับดวงเลยอะปานวาลีหรือเปล่าที่20กู
อ๋อตอนนี้กูมีตั้งนานนี่
ย่อ แต่กูจะเอากลุ่มดาว6ไง
อืม
ม่วงมาก่อนเลยไหมฟ้าโอเคไม่มันผ่าน10ไปแล้วอันนี้1รอบแล้วนะถ้าเกิด10รอบม่วงมาไง
ฟ้ามา ฟ้า
ฟ้าเนื้อฟ้า ปึ๊บ
สมสิบเลยสมสิบสมสิบ ได้เร็วๆสมสิบไปเลย
จะแย่แล้วเวลา วันนี้มันมีโอกาสได้มาก่อนกูดองเพชรมานานเพื่อการนี้เลยนะฟ้าโอเค ไปมาโคตรสแปมหมดตอน ฟ้าโอเค เฮ้ยไม่มีดาบ sacrificial มามั่งเหรอ แย่ว่ะ
ฟ้าฟ้าฟ้า
โอเคฟ้าเอ้ยแต่กูยังมีสุ่มแบบปกติอยู่ไงแต่อันนี้มันการันตีแน่นอนอยู่แล้วซึ่งเป็น5 ดาว5ดาวอย่างน้อย1ตัวที่กูจะได้ถ้าเกิดได้อาวุธมากูโกรธ
ต่อไป ต่อไปฟ้าแน่นอน ฟ้าฟ้าฟ้า
เอ้ยม่วงต้องมาแล้วปะไม่อันนี้กูสุ่มกี่รอบเลยนะถ้านับตั้งแต่10อะ
ไม่ ไม่รู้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 
ไม่รู้กัน ตั้งแต่ได้ซิงชิวมามันจะ reset ด้วย เหี้ยเหลือ 6,000 เลยเนี่ย
มองแล้ว
ซิงชิวซิงชิว ซิงชิว
ไม่
โอ้เสียงลิงโอเคโอเคโอเค ยังไม่ใช่โนเอลยังไม่ใช่โนเอล เอ๊ะเดี๋ยวค่อยเอากลุ่มดาวทีเดียวเดี๋ยวค่อยเอากลุ่มดาวทีเดียว เดี๋ยวค่อยเจ็บใจเล่นๆกูเดี๋ยวเจ็บใจไอ้สัตว์
อืม
ฟ้า โหดาบโคตรไก่อ่ะอันนี้กูบอกเลย หาเองก็ได้ โอ้ไม่ม่วงเลยอ่ะ อยากให้ม่วงแบบออกแบบ หนึ่งอันออกเลยอ่ะ ไหมมีไหม
ไม่มีโลกของมึงเนี่ย
ของกูอ่ะม่วงมีแต่การันตีเว้ยเพราะว่าตอนเนี้ยเริ่ม30อันแล้ว แต่ทองอ่ะกูการันตีอย่างน้อย1อันอยู่แล้วเว้ยเพราะกูคำนวณมาแล้ว
เอา10ไปเลยจะได้เร็วๆ10เดี๋ยวเชื่อกู 10ได้แน่นอน
ไอ้เตาดูอยู่วะเนี่ย
ได้แน่นอน10แน่นอน
เฮ้ยโอ้ยเฮียกูนึกว่า
ยังไงก็ได้เชื่อมั่นดิเชื่อมั่นดิกด10ได้แน่นอน เชื่อมั่นดิ
ก็ไม่เชื่อว่าในดวงเอ้ยเอาจริงๆกูไม่เชื่อว่าในโอ้ยเฮียกู
เชื่อมั่นดิกด10เลยเชื่อมั่น
ม่วงม่วงจ้าอ๋อ
10ไปเลย10ไปเลย
แต่ถ้าเกิดว่ากูสุ่ม
หมดเลยอ่ะ
what ฮะ ฮะ what
หายไปเลยลองกดเลื่อนดิ
ฮะ เดี๋ยวมาจากไหน แต่กดกลับไม่ได้ด้วย
ไม่เลย
what
อย่างวะ
เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเอ้ยหรืออาจจะเป็น
อีเตอร์เอก
ไม่หรืออาจจะเป็นการบูตดวงกันนะ
ไม่
ดวงกูจะต้องไอ้แค่ตังเสริมดวงกูหน่อยดิ เฮ้ยซิงชิวซิงชิว
ไม่ไม่ <laughs> ไม่รู้
ซิงชิวโอ้ปุ๊บไม่
เอาพูดไงง่ายเอาพูด
ตัวเล่นี่แม่งก็โอ้1,000 5,500
10ไปเลย
ไอ้เย้ยนี่ เฮ้ยโอ้
10ไปเลยเอ้ย
โอ้ย เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยเริ่มมาแล้วเริ่มมาว้า
บอกได้ไม่ได้
ไอ้กูได้มาตัวเดียวเองเนี่ยกูขอแค่กลุ่มดาวกลุ่มดาวสี่ก็ยังดีเว้ย ดาวสี่ก็ยังดีกลุ่มดาวสี่ก็ยังดี เฮ้ย กูยังมีเพชรสำรอง
อืม
ซื้อได้อีก5 ครั้ง เอ้ยกา
10ไปเลย 10
รันตีต้องมาแล้วป่ะตอนเนี้ย
เดี๋ยวยังไม่ถึง10
กูน่าจะการันตีประมาณเหลือเพชรประมาณ 2,000 อ่ะกูน่าจะการันตีประมาณตอนนั้นด้วย ซึ่งตอนเนี้ยกูเหลืออีกประมาณ ไอ้เหี้ยอย่าเรืองแสงเยอะกูเสียวไอ้สัตว์
นอนดีกว่าไอ้เหี้ย
เอ้ยถ้าเกิดว่าตัวทองมาถ้าเกิดตัวทองมากูจะหลับตาโอเคป่ะ โอเค ซิคิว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 
ตัวเดิม
เอ้ย กูขอไอ้ผู้ชายเดี๋ยวเนี้ย กูขอไอ้หนุ่มหน้าสวยตัวเนี้ยไม่ใช่มึง โนเอลอ่ะมันเก่งตอน C6 ก็คือมึงต้องได้7ตัวเว้ยตอนนี้กูได้มาแล้ว3นับที่ตัวมันนะนับตัวที่กูเคยได้แล้วตอนตู้มือใหม่ด้วย
โอเคโอเคไม่ปิดปรุง
คื ออย่างน้อยอ่ะกูได้ซิงชิวก็ดีอ่ะคือแบบซิง คิวซิงคิวซิงคิวซิงคิว
ไม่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 
เซียงหลิงโอเคอันนี้พอได้ยังดีกว่าโนเอลเพราะว่าเซียงหลิงกูเล่นไงเซียงหลิงกูเล่นอยู่
นอนดีกว่า
เชี่ยต้องเป็น ไอ้เชี่ยเฮ้ยดวงกูตกเหรอวะเดี๋ยวก่อน
มึงไม่มีดวง มึงไม่มีดวงตกหรือดวงขึ้นหรอกมึงไม่มีมูล
กูขอให้ได้การยูก็พอไว้แต่ซิงชิวอย่างน้อยซิงชิวก็ดีอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยกูหลับตาแล้ว ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ
คือ
ไอ้ อาหลุดเลดอาหลุดเลดโอ้ โอ้ โอ้ ไอ้ อา
ไม่ได้กันอยู่
มันหลุดเลดอ่ะ
ไกด์มึงเลิกหวังเถอะ
ไม่เป็นไรตัวนี้กูเคยอยากได้มัน กูอยู่ กอบบูทดวง
ไม่มึงไม่มีดวงมึงไม่มีดวง
น่ารักเหมือนกันนั่นแหละ โฉโฉโฉโอ้เร็วเร็วเร็ว พวกโพสท่าเท่ๆก่อนสุ่มนี่ไงเป็นสูตร <laughs> เห็นไหมทองเลยชัวร์เป็นไงโอ้ <laughs> เครียดเลยไม่เครียดเลยไม่เป็นไร อ๋อเดี๋ยวแล้วอย่าเล่นตัวเยอะ นี่กูไปสูตร สมตู้นี้ก่อนแล้วค่อยกลับมา ตุ้มชึบกลับมาตู้นี้ชับชึบ ทองชัวร์ <laughs> ขาวขาวขาว ไปทันแล้ว ทันแล้ว เดิมๆซ้ำๆ จริงคิวได้ไหมเอ่ยไม่หวังการยูแล้วมันไม่มาแล้วมัน การ มันไปแล้ว
จับโปเกมอนดีกว่า
เปลี่ยน ไปชึบ ชึบ ชึบ ชึบมาเถอะโคโค่โกด เคลียร์แล้วเพชรเหลือ 1,000 สุดท้าย
เลือดยังไม่ถึง
เอาซิงคิวมาอย่างน้อย1ตัวก็ได้
เงียบ
โอ้โหกูอุตส่าห์ดูเลยนะเนี่ย โถ เป็นตัวชะมัด ไปนะเพชร1เดือนกูไม่เป็นไรซิงชิวอย่างน้อยซิงชิว C1 ก็พอ
ไม่มา บอกแล้วเดี๋ยวมันดิไม่มา
ซิงชิวก็ได้ไม่หวังตัว5ดาวละ เฮ้ยกูไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะหลุดเลท
อืมอืม
โอ้โหชิวเลยชิว แสดง <laughs> หายไปกับสายลม อ้อ สุดท้ายของเพชรนะ อีก5 ครั้ง แต่แล้วกูต้องได้ไอ้4 ดาวอย่างน้อยอีกอันหนึ่ง แลกเปลี่ยนตาดัดรึด รึด โอเค ต้นพาถึงขั้นอัพเลย โอเค5 ครั้งขอแค่ซิงชิวก็พอ โอเค
ซ้ำ
โอเค เยี่ยม ไม่เอาไปอัพเกรดกลุ่มดาวไงเยี่ยม ได้แล้วโอเคพอแล้วเดี๋ยวสุ่มเลงให้หมดเลย รุนเลจ้า เดี๋ยวนี้สุ่มแบบ10 ครั้งแล้วกันยังไงก็ม่วงออก เฮ้ยอะไรเนี่ย what
สมทองด้วย เห็นไหมบอกแล้วจนสิบแต่แรก
เดี๋ยว ไอ เอาเฮ้ย
สิบตั้งแต่แรกไม่เชื่อ
ไม่เอาตู้นี้ดิโอ้ยโอ้จะยังไงก็ไม่ได้การยูเพราะว่าการยูมันจะออกตู้เมื่อกี้เว้ย
นี่ มึงไม่สมสิบกู้นะโน่
เฮ้ยเว้ยเว้ยเว้ย ไอสัตว์เดี๋ยว
ครั้งเดียวมันดวงไม่ดีอะไกด์ต้องสุ่ม10 ครั้ง
กูว่านะ อาวุธ กูว่าอาวุธมา
มีมั่วกับทองอะ
ไม่อาวุธอะกูว่าอาวุธอะต่อไปแหละ
ว้าว อาวุธอาวุธ
กูควรจะ
ดีใจไหม
ใจ เหรอ
บอกแล้วสุ่มสิบไปกล่องนู้นกล่องนู้นไม่ยอมสุ่มไม่ถึง
ควรจะดีใจเหรอ
เราจะสุ่มหนึ่งสุ่มหนึ่งสุ่มสิบอะดวงดีบอกแล้วไปสุ่มสิบไป
เกี่ยวเหี้ยว่าอาจจะเพิ่งมาโดนดีตอนนี้ก็ได้นะ
ไม่สุ่มสิบเชื่อมั่น
ยังไงก็ม่วงรอบเนี้ยโอเค
ข้ามไปไงมึงไม่ต้องรู้แล้ว
ไม่มีโอกาสได้ลุ้นเลยใช่ไหม ขอให้เป็นตัวละครก็ได้
อ่านั่นน่ะตัวละคร
<laughs> กูเกลียดมึงว่ะ Genshin
เลิกเล่นแล้วเลิกเล่นเลิกเล่น
ถึงเกลียดก็ยังเล่นอยู่ดี <laughs> เย้ โอ้เฮีย คือมึงเห็นเป็นอย่างนี้นะ คือต้องดวงซวยที่สุดอ่ะมันถึงจะได้แบบเนี้ย <laughs> โอเคหมดตูด ได้ตัว5 ดาวมา1 ตัว
เย่อาวุธ
ไอ้เหี้ย <laughs> ได้ตัว5 ดาวมา2 ตัว เดี๋ยวจะจัดทีมใหม่ ซึ่งกูสามารถปลดล็อกกลุ่มดาวซิงชิวได้ และก็ เลเคอร์ชิง ธาตุไฟฟ้าเดี๋ยวปั้น